ดวงชะตาราศีตุลเกณฑ์ดวงของท่านในช่วงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ดวงชะตาของท่านนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป หลุดพ้นจากดาวมฤตยูส่งผลต่อดวงชะตาของท่าน แต่ท่านนั้นจะต้องพบเจอกับการตัดสินใจต้องมีทางเลือก ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องขึ้นอยู่กับตัวท่านเป็นหลัก สวัสดีชาวราศีตุลทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาในช่องคืนวันโกน Channel สำหรับดวงชะตาของชาวราศีตุลในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์ ถือว่าในช่วงนี้เป็นที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก ดวงชะตาของท่านนั้นหลุดพ้นจากดาวมฤตยูหลายสิ่งหลายอย่างนั้นดูสดใส หลายสิ่งหลายอย่างนั้นดูเข้าที่เข้าทางลงล็อกมากขึ้น โดยส่วนตัวแล้วชาวราศีตุลนั้นเป็นคนที่มีความเพียรมานะพยายาม บางครั้งตั้งใจทำงานก็ทำเต็มที่แต่บางครั้งนั้นเกิดช็อต feel ช็อตดาวอยากพักไม่เอาอะไรก็จะหันหลังให้กับงานไม่มีแรงไม่มีไฟเรียกได้ว่าหากทำอะไรก็จะทำจริงจังแต่ถึงเวลาพักผ่อนถึงเวลาที่ท่านต้องการจะพักหรือเบื่อหน่าย ท่านก็ไม่เอาอะไรทั้งนั้นในตอนนี้ลักษณะนิสัยของท่านค่อนข้างที่จะบ่งบอกว่าอนาคตในช่วงนี้ดวงชะตาของท่านนั้นจะต้องพบเจอเรื่องราวที่เกี่ยวกับการตัดสินใจลักษณะการคิดลักษณะนิสัยของท่านนั้นมีส่วนสำคัญอย่างแน่นอน ในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปดูเหมือนว่าจะมีบางเรื่องบางสิ่งเข้ามากระตุ้น ทำให้ชาวราศีตุลนั้นรู้สึกมีไฟในการทำงานรู้สึกไม่อยากย่ำอยู่กับที่ไม่อยากอยู่นิ่งอยู่เฉยมีเกณฑ์ที่ในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้นท่านค่อนข้างที่จะหางานทำหรือแม้แต่ไม่ชอบอยู่เฉยไม่ชอบอยู่นิ่ง เห็นเวลาว่างท่านจะวิ่งเข้าหางานซึ่งบุคลิกของท่านนั้นค่อนข้างที่จะทำให้คนรอบข้างนั้นรู้สึกงงรู้สึกไม่เข้าใจเกิดขึ้นได้ แต่โดยรวมแล้วท่านค่อนข้างที่จะพบเจอกับสิ่งที่ดีตามมาอย่างแน่นอน การวิ่งเข้าหางานการทำงานของท่านนั้นเกิดความขยันขึ้นมานั้นส่วนหนึ่งก็เกิดจากตัวท่านนั้นไปพบเจอกับบางเรื่องบางสิ่งที่เข้ามาทำให้ตัวท่านนั้นรู้สึกฮึกเหิมรู้สึกมีไฟ ดวงชะตาของท่านในตอนนี้การที่ตัวท่านได้รับอิทธิพลจากดาวพุธดาวอาทิตย์รวมไปถึงตัวท่านนั้นหลุดพ้นจากดาวมฤตยูที่ตอนนี้ดาวมฤตยูเดินเข้าที่เข้าทางเกณฑ์ดวงชะตาของท่านนั้นคิดอะไรไว้อยากทำอะไรไว้อยากลงมือทำอะไรในช่วงเวลาถัดจากนี้ไปดูเหมือนว่าโอกาสเวลาทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างที่จะเหมาะค่อนข้างที่จะลงตัว มีโอกาสสูงที่ท่านจะได้ลงมือทำได้จับได้สัมผัสกับสิ่งที่ท่านรอคอยหากจะเปรียบเป็นการงานก็ดูเหมือนว่ามีโอกาสที่ท่านจะได้ลองได้สัมผัสกับงานใหม่ๆเปิดความท้าทายใหม่ๆเรียกได้ว่าตัวท่านนั้นในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ค่อนข้างที่จะผูกพันเกี่ยวกับงานเหนื่อยแต่ว่าตัวท่านนั้นจะมีความสุขและมีเกณฑ์ได้รับผลตอบแทนที่ดีเยี่ยมเลยทีเดียว และในช่วงระยะเวลาเดียวกันดวงชะตาของชาวราศีตุลในตอนนี้มีโอกาสสูงที่ตัวท่านนั้นจะพบเจอกับทางเลือกทางแยกไม่ว่าจะต้องเดินทางซ้ายไม่ว่าจะต้องเดินทางขวาแต่เป็นโอกาสทองเป็นโอกาสพิเศษที่ยื่นมาหาตัวท่าน จากโอกาสที่ตัวท่านสร้างขึ้นเองหรือแม้แต่ตัวท่านจะได้รับโอกาสพิเศษจากคนรอบตัวท่านที่หวังดีกับตัวท่าน มอบโอกาสทองมอบโอกาสพิเศษก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจ มีเกิดขึ้นกับท่านอย่างแน่นอนไม่ว่าจะด้วยเรื่องงานก็ดีเรื่องส่วนตัวเรื่องการเงินทุกสิ่งทุกอย่างหากมีการตัดสินใจ ท่านไม่ต้องไปฟังใครท่านเชื่อตัวท่านเองคิดให้ดีคิดให้รอบคอบทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดจากตัวท่านแต่เชื่อว่ามีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านจะเลือกทางถูก ดวงชะตาของท่านในช่วงถัดจากนี้ไปอีกไม่นานจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการงานการเงินและจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในด้านที่ดีถือว่าดีอย่างมากเลยทีเดียวก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีตุลนับจากนี้ไปมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่และเป็นครั้งสำคัญรอท่านอยู่ สำหรับการงานของชาวราศีตุลในช่วงถัดจากนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์งานของท่านในครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์นี้ต้องยอมรับว่างานค่อนข้างที่จะล้นหน้าตักล้นมือท่านอย่างแน่นอนเป็นงานส่วนตัวของท่านหรืองานเสริมงานประจำ หรือแม้กระทั่งเป็นงานที่ท่านวิ่งเข้าหาไปหาจ็อบงานพิเศษด้วยความขยันด้วยความตั้งใจหรือด้วยความมุ่งมั่นมีอะไรที่ท่านอยากจะทำอยากจะสัมผัสท่านในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้มีโอกาสสูงได้จับได้สัมผัสอย่างแน่นอนงานใหม่ๆจะเกิดขึ้นก็ในช่วงนี้และจะเป็นงานที่ตัวท่านนั้นจะได้เงินได้ทองได้ผลตอบแทนที่ดีเยี่ยมเลยทีเดียว ชาวราศีตุลในตอนนี้ชีวิตค่อนข้างที่จะคลุกคลีอยู่กับงานก็ต้องยอมรับเลยว่าการท่องเที่ยวการพักผ่อนนั้นในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์นั้นค่อนข้างที่จะมองไม่เห็นมองไม่มีมีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะทำงานทำงานทำงานอย่างเดียว ก็ถือว่าในตอนนี้ท่านค่อนข้างที่จะเหนื่อยค่อนข้างที่จะไม่มีเวลาพักผ่อนแต่ผลตอบแทนชาวราศีตุลนั้นท่านจะพบเจอกับสิ่งดีๆรอท่านอยู่ในอนาคตอย่างแน่นอน และสำหรับการเงินของชาวราศีตุลในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนั้น ชาวราศีตุลในช่วงนี้ดูเหมือนว่าท่านยังคงมีรายจ่ายเกิดขึ้นหรือตัวท่านนั้นจะยังเก็บเงินเก็บทองในตอนนี้ไม่ค่อยอยู่ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาส่วนตัวปัญหาครอบครัวก็จะก่อให้เกิดการมีค่าใช้จ่ายต่างๆตามมา ชาวราศีตุลตัวท่านนั้นค่อนข้างที่จะหาเงินได้เก่งแต่ชาวราศีตุลก็ยังคงอยู่ในช่วงระยะเวลาที่เงินสามารถขาดมือได้เช่นกันมีโอกาสที่ในช่วงกลางเดือนนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนท่านอาจจะหมุนเงินไม่ทันชาวราศีตุลในช่วงต่อจากนี้ไปหากมีการเซ็นสัญญาเกี่ยวกับผลประโยชน์เกี่ยวกับการเงินการทองขอให้ท่านตรวจสอบข้อตกลงให้ชัดเจนสัญญาหรือจะทำอะไรให้ตัวท่านนั้นคิดทบทวนให้รอบคอบอย่าเชื่อใครให้เชื่อตัวท่านเป็นหลักแต่ในภาพรวมอะไรที่ดูวุ่นวายอะไรที่ดูสับสนในช่วงนี้ท่านก็จะพบเจอเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นเช่นกันถึงแม้ว่าตัวของชาวราศีตุลในตอนนี้จะมีค่าใช้จ่ายจิปาถะเกิดขึ้นบ้างเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นแบบกระทันหันหรือแม้แต่เป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นจะเกิดขึ้นกับท่านแต่ในขณะเดียวกันดวงชะตาของท่านนั้นก็เรียกเงินเรียกทองมีโอกาสที่ท่านนั้นจะได้เงินส้มหล่นเงินฟุกๆเกิดขึ้นกับท่านได้เช่นกันไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงทายต่างๆมีโอกาสที่ท่านนั้นจะมีแต้มบุญติดไม้ติดมือก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีและชาวราศีตุลในช่วงระยะเวลาเดียวกันมีโอกาสมีแนวโน้มที่ตัวท่านนั้นจะได้เงินก้อนจากการขายสิ่งของขายสินทรัพย์บางสิ่งบางอย่างที่ตัวท่านนั้นตั้งอกตั้งใจที่จะขายไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองต่างๆมีโอกาสที่ท่านจะได้เปลี่ยนถ่ายย้ายโอนในช่วงนี้ทำให้ตัวท่านนั้นได้เงินได้ทองเข้ามาแบ่งเบาภาระ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับท่านในช่วงนี้เกี่ยวกับการเงินเช่นกัน และชาวราศีตุลสิ่งที่ท่านควรที่จะระมัดระวังในช่วงกลางเดือนไปจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์มีโอกาสที่จะมีคนใกล้ตัวท่านญาติพี่น้องเครือญาติรวมไปถึงเพื่อนฝูงมีโอกาสที่จะเข้ามาขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับการเงินการทองก็ขอให้ตัวท่านนั้นพิจารณาให้ดีรู้จักปฏิเสธปฏิเสธให้เป็นหากตัวท่านนั้นช่วยแล้วตัวท่านจะต้องเดือดร้อนลำบากก็ขอให้ท่านกล้าที่จะปฏิเสธกล้าที่จะพูดระวังความเกรงอกเกรงใจ ระวังการที่ตัวท่านนั้นพูดไม่ได้กลืนไม่เข้าคายไม่ออกน้ำท่วมปาก จะกลับกลายเป็นปัญหาของคนอื่นนั้นจะทำให้ตัวท่านนั้นพบเจอกับปัญหาเสียเอง ขอให้ชาวราศีตุลระมัดระวังใจแข็งเข้าไว้หากตัวท่านไม่พร้อมที่จะช่วยเหลือก็ขอให้ท่านกล้าที่จะพูดกล้าที่จะปฏิเสธ เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นชาวราศีตุลสามารถเคลียร์สามารถแก้ไขกับปัญหาในลักษณะนี้ได้อย่างแน่นอน และสำหรับความรักของชาวราศีตุลต้องบอกว่าหลายสิ่งหลายอย่างอาจจะดูวุ่นวุ่นอาจจะดูสับสนไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินการงานอาจจะดูค่อนข้างที่จะมีงานล้นมือล้นหน้าตักส่วนการเงินนั้นก็มีอาจจะมีบางช่วงบางตอนที่ตัวท่านนั้นอาจจะมีติดขัดอาจจะมีสะดุดกับการเงินได้อยู่บ้าง แต่ตรงกันข้ามสำหรับความรักของท่านนั้นค่อนข้างที่จะดูสดใสเลยทีเดียว ชาวราศีตุลท่านใดที่มีคู่ในตอนนี้มีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะได้บุตรได้ธิดาอย่างที่ท่านรอคอยอย่างที่ท่านหวังและส่วนหนึ่งที่ชาวราศีตุลกลับกลายมาเป็นคนขยันกลับมาเป็นคนที่เอางานเอาการอยากทำนั่นอยากทำนี่ส่วนหนึ่งก็ได้ดวงของคนรักเข้ามาเสริมเข้ามาหนุนทำให้ตัวท่านนั้นไม่อยากอยู่เฉยไม่อยากอยู่นิ่งเป็นคนขยันขึ้นมาในทันทีทันใดก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีชาวราศีตุลในตอนนี้ไม่ว่าท่านจะหยิบจับทำอะไรก็จะได้ดวงของคนรักเข้ามาเสริมเข้ามาหนุนทำอะไรก็มีโอกาสประสบความสำเร็จคูณ2ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับท่าน และหากตัวท่านพบเจอกับปัญหาหรือติดขัดท่านก็จะได้ดวงของคนรักเข้ามาสนับสนุนเข้ามาเสริมเข้ามาช่วยแก้ปัญหาถือว่าท่านได้คู่ครองที่ดีมีโอกาสที่ท่านจะร่ำรวยมีโอกาสที่การงานการเงินจะเจริญก้าวหน้าหากตัวท่านทำอะไรลงมือทำอะไรแล้วมีคนรักเข้ามาช่วยเข้ามาเสริมงานนั้นกิจการนั้นมีโอกาสจะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีก็ถือว่าในตอนนี้ดวงชะตาของชาวราศีตุลนั้นได้ดวงคนรักอุปถัมภ์เสริมดวงนั้นดีนักแล ก็จบไปแล้วนะครับกับการทำนายกับการพยากรณ์ภาพรวมกับดวงชะตาของชาวราศีตุลในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์ปี 2568 สำหรับการทำนายการพยากรณ์ดวงชะตานั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับ หากชาวราศีตุลท่านใดที่ฟังแล้วเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ท่านสามารถนำไปเป็นไกด์ไลน์นำไปเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันได้ ก็ขอแรงใจด้วยการกดถูกใจกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับ แล้วพบกันใหม่คืนวันโกน Channel ก็ขออวยพรให้ชาวราศีตุลประสบความสำเร็จคิดสิ่งใดที่ดีก็ขอให้สมหวังสมปรารถนา แล้วพบกันใหม่คืนวันโกน Channel สวัสดีครับ